สวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในช่อง Sodmama Movie วันนี้ผมก็มีหนังแปลกๆเรื่องหนึ่งจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า แพลงก์ เฟส จับผู้มาสืบพันธุ์ เมื่อคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งได้เดินออกมากางเต็นท์ฮันนีมูนกันในป่าแต่ก็ดันดวงซวยที่ไปเจอกับหญิงสาวชาวป่าซึ่งพวกเธอกำลังออกตามล่าหาผู้ชายเพื่อที่จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ แล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยครับ เปิดฉากมาที่ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังนั่งคุยจูจีกันอยู่ในรถ ฝ่ายชายก็นึกสนุกจึงขอฝ่ายหญิงเล่นจ้ำจี้กันกลางป่า หญิงสาวก็ไม่ปฏิเสธเธอเดินออกมาจากรถแล้วค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้นทั้งสองจัดหนักกันบนฝากระโปรงรถอย่างเร่าร้อนแต่หารู้ไหมว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังแอบจ้องมองพวกเขาอยู่ ระหว่างที่ฝ่ายชายกำลังจะเสร็จภารกิจจู่ๆเขาก็มีเลือดไหลออกมาจากปากเพราะมีชายอ้วนท้วมคนหนึ่งใช้ขวานจามเข้าไปที่กลางหลังของเขาจนชายที่กำลังอิตายคาที่ฝ่ายหญิงตกใจสุดขีดแต่เธอก็รีบหยิบมีดพกแทงเข้าไปที่ชายอ้วนแบบไม่ยั้งแล้วพยายามจะรีบวิ่งหนีไปชายอ้วนใส่หน้ากากก็ทำการเขวี้ยงมีดใส่เธอพอหญิงสาวล้มลงเขาก็รีบนำขวานมาจามซ้ำทำให้เธอไม่มีโอกาสรอดชีวิตไปอีกหนึ่งคน หลายอาทิตย์ต่อมามีชายหญิงอีกคู่หนึ่งซึ่งเป็นคู่รักนักเดินทางทั้งสองตั้งใจจะมาแคมปิ้งกันในป่าฝ่ายชายมีชื่อว่าแม็กส่วนฝ่ายหญิงมีชื่อว่าสเตซี่ทั้งคู่เดินลัดเลาะไปตามริมทะเลสาบและตั้งใจจะหาทำเลเหมาะๆเพื่อที่จะกางเต็นท์ค้างคืนกันในป่า ขณะที่เดินชิวๆอยู่นั้นทั้งสองได้เดินสวนทางกับหนุ่มผมยาวคนหนึ่งซึ่งหนุ่มผมยาวก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันดูได้จากกระเป๋าเป้ที่อยู่ด้านหลังพวกเขาทักทายกันเล็กน้อยชายผมยาวดูท่าทางแปลกๆแต่แม็กก็พยายามจะไม่คิดอะไรมากมาย แม็กและสเตซี่เดินมาจนถึงที่สำหรับกางเต็นท์เขาให้สเตซี่จัดการเรื่องเต็นท์ส่วนแม็กก็รับหน้าที่ไปหาฟืนเพื่อจะนำมาก่อไฟไว้ทำอาหารเย็นพอแม็กเดินแยกออกมาเขาก็ดันสังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากกระต่ายยืนลับๆล่อๆอยู่หลังต้นไม้แม็กรู้สึกสงสัยแต่ยังไม่ทันได้เดินไปดูเขาก็ถูกชายหนุ่มที่เดินสวนกันในตอนแรกทำร้ายร่างกายจนเขาหายใจแทบไม่ออกแม็กพยายามสู้สุดตัวแต่แล้วก็ไม่เป็นผลเขาจึงโดนรัดคอจนสลบเหมือดไป แม็กตื่นขึ้นมาอีกทีพร้อมกับเสียงกรีดร้องของแฟนสาวเขารีบลุกขึ้นไปดูแล้วเห็นว่าสเตซี่กำลังถูกชายผมยาวขืนใจอยู่ แม็กรู้สึกโกรธมากจึงรีบคว้าหินก้อนใหญ่นำมาฟาดไปที่หัวของชายคนนั้น แม็กเริ่มสติแตกเขาหยิบมีดพกขึ้นมาและสั่งให้ชายคนนั้นหันหลังเพื่อทำการตัดพวงสวรรค์ของเขา จากนั้นเขาก็ใช้มีดปาดคอชายหนุ่มผมยาวด้วย แม็กไม่รู้ตัวเลยว่าการกระทำของเขาทั้งหมดหญิงสาวที่ใส่หน้ากากกระต่ายมองดูเขาตั้งแต่ต้นจนจบเธอแอบเดินเข้ามาหาเขาใกล้ๆและใช้ไม้ฟาดไปที่หัวจนแม็กสลบเหมือดไปอีกครั้ง หลายชั่วโมงต่อมาแม็กตื่นขึ้นมาในบ้านไม้หลังเก่าๆเขาถูกมัดมือมัดเท้าและไม่สามารถหลุดจากพันธนาการได้พอมองไปรอบๆก็พบกับหญิงสาวคนเดิมที่กำลังนอนเล่นอยู่บนเตียงแม็กพยายามจะถามเธอว่าเขาอยู่ที่ไหนรวมถึงถามหาสเตซี่แฟนสาวด้วยแต่หญิงสาวหน้ากากกระต่ายก็ไม่ยอมตอบพร้อมกับเดินออกจากบ้านหลังนี้ไป แม็กจึงตะโกนขอความช่วยเหลือทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงผู้ชายที่เหมือนกำลังใกล้จะตายอยู่ทางด้านหลังซึ่งนั่นก็คือชายอ้วนใส่หน้ากากที่โดนหญิงสาวใช้มีดแทงตั้งแต่ต้นเรื่องแผลของชายอ้วนติดเชื้อจนร่างกายเริ่มรับไม่ไหวและเขาก็ใกล้จะสิ้นลมแม็กได้แต่งงว่าที่นี่มันที่ไหนแล้วคนพวกนี้เป็นใครกันแน่ยังไม่ทันได้คิดเสร็จหญิงสาวหน้ากากกระต่ายก็พาเพื่อนสาวของเธอมาอีกคนเธอมีหน้าตามอมแมมเหมือนไม่เคยอาบน้ำมาก่อนแถมยังแต่งตัวด้วยชุดเจ้าสาวขาดขาด พวกเธอจับแม็กลุกขึ้นยืนพร้อมกับลูบไล้แล้วหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แม็กต่อสู้ขัดขืนเพราะอยากจะหนีออกไปจากที่นี่หญิงสาวมอมแมมก็เลยชกเข้าไปที่เป้าของเขาจนแม็กล้มลงไปกองกับพื้น ในส่วนของชายอ้วนก็เหมือนจะไม่ไหวอีกต่อไปสองสาวรีบวิ่งเข้ามาดูใจพวกเธอร้องห่มร้องไห้และพูดภาษาแปลกๆกันออกมา พอแม็กเห็นว่าทางสะดวกเขาจึงขยับตัวไปหามีดพกแล้วจัดการตัดเชือกออกจนหมด เขารีบวิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อที่จะออกมาจากบ้านหลังนั้นแต่ยังไม่ทันไปถึงไหนเขาก็ต้องมาเจอกับคุณยายที่ถือปืนลูกซองขู่เขาอยู่ แม็กคิดว่าคุณยายน่าจะเป็นมิตรเขาจึงขอความช่วยเหลือแต่ที่ไหนได้ยายกลับเป็นพวกเดียวกันกับผู้หญิงสองคนนั้น แม็กถูกบังคับให้กลับมาที่บ้านหลังเดิมผู้หญิงทั้งสามคนเธออาศัยอยู่ในป่าและใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันพวกเธอชอบลักพาตัวผู้ชายที่เดินทางเข้ามาในป่าเพราะต้องการจะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจวบเหมาะกับที่ชายอ้วนพ่อพันธุ์คนเก่าที่เพิ่งจะตายไปทำให้แม็กต้องกลายเป็นพ่อพันธุ์คนใหม่ให้กับพวกเธอสามสาวคุยกันด้วยภาษาคนป่าที่แม็กเองก็ฟังไม่ออกหลังจากนั้นคุณยายก็นำตะปูออกมาและตอกเข้าไปที่เท้าของเขาแม็กร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเท้าถูกตะปูยึดติดไว้ที่พื้น พอจัดการกับแม็กเสร็จสามสาวก็ไปเฉือนเนื้อของหนุ่มอ้วนเพื่อจะนำมากินกันอย่างเอร็ดอร่อย ระหว่างที่กินอยู่นั้นพวกเธอก็กลัวว่าแม็กจะหิวจึงได้ตัดไข่ของชายอ้วนเพื่อจะนำมาป้อนใส่ปากให้กับแม็กแน่นอนว่าเขาไม่ยอมกินแต่ก็ถูกหญิงสาวมอมแมมยัดไข่ใส่เข้าไปในปากของเขาจนแม็กต้องฝืนใจกลืนทั้งน้ำตาและที่เธอทำแบบนั้นเพราะว่าสามสาวมีความเชื่อว่าผู้ชายที่ได้กินลูกอัณฑะเข้าไปก็จะฟิตปึงปังทั้งวี่ทั้งวันความคิดบ้าๆแบบนี้ไปเอามาจากไหน ยังไม่พอแค่นั้นคุณยายได้เดินไปหาชายอ้วนแล้วทำการถอดหน้ากากไม้ของเขาออกมาพอแกะออกมาได้ยายก็นำไปลนไฟและใช้ยางไม้ในการประสานใช่แล้วยายคิดจะนำหน้ากากไม้มาแปะไว้ที่ใบหน้าของแม็กแทนแม็กกลัวจนตัวสั่นแต่เขาก็ไม่รอดที่จะโดนแปะหน้ากากไม้ไว้ที่ใบหน้าด้วยความร้อนของหน้ากากทำให้แม็กสลบเหมือดเป็นครั้งที่สามท่ามกลางสาวๆที่นอนอยู่เคียงข้างเขา แม็กได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในครั้งนี้เขาพบว่าแผลที่เท้าถูกสาวๆพันแผลให้เรียบร้อยพอเขาเดินออกมาจากบ้านก็พบว่าพวกเธอกำลังเผาศพพ่อพันธุ์คนเก่ากันอยู่ แม็กยืนท่ามกลางหญิงสาวที่เข้ามากอดเขาพร้อมกับร้องห่มร้องไห้ออกมาเมื่อเสร็จสิ้นพิธีทุกคนก็พากันกลับบ้านเพราะต้องการที่จะเล่นจ้ำจี้กับเขา แม็กได้ถูกพวกเธอบำเรอกายแต่เขากลับไม่ได้รู้สึกอะไรเลย พอคุณยายเห็นแบบนั้นนางจึงใช้มือช่วยและสั่งให้สาวมอมแมมทำอีกรอบท้ายที่สุดแม็กก็เสร็จสิ้นภารกิจเหมือนกับชายทั่วไป ยายจึงรู้ได้ทันทีว่าแม็กจะต้องใช้เวลาอยู่กับพวกเธอให้มากขึ้น พอแม็กใช้เวลาอยู่ที่นี่นานๆตัวเขาก็เริ่มจะหลงลืมความเป็นตัวเองเขาถูกกลืนไปเป็นคนเถื่อนดูได้จากการร่วมวงกินข้าวทั้งๆที่เขาไม่เคยทำมาก่อน แม็กเริ่มมีความสุขท่ามกลางสาวๆที่อยู่ล้อมรอบพอกินเนื้อเสร็จแม็กก็ขอตัวเดินออกจากบ้านไปคุณยายก็ไม่ได้ห้ามนางเชื่อใจว่ายังไงแม็กก็ต้องกลับมา แม็กเดินไปเรื่อยๆจนไปถึงจุดที่เขาเคยกางเต็นท์และเห็นสิ่งของที่เขาเคยใช้กับแฟนสาวเขาร้องไห้ออกมาและล้มตัวลงไปนอนอยู่บนพื้นพร้อมกับชักดิ้นชักงออยู่แบบนั้น แม็กยังเดินต่อไปเพื่อจะตามหาสเตซี่ให้พบพอเดินมาถึงที่ถนนเส้นหนึ่งดันมีชายคนหนึ่งขับรถผ่านมาพอดีเขาเห็นแม็กยืนขวางถนนจึงหวังดีลงมาถามว่ามีอะไรให้เขาช่วยไหม เช้าวันรุ่งขึ้นสามสาวคนป่าก็ออกมาอาบน้ำกันที่ลำธารทันใดนั้นแม็กก็เดินทางกลับมาหาพร้อมกับแบกชายหนุ่มผู้หวังดีมาด้วยพวกเธอก็รู้สึกภูมิใจและหลงรักพ่อพันธุ์คนใหม่มากขึ้นคุณยายก็รีบนำมีดออกมาเพื่อจะเอามาเฉือนไข่ของชายหวังดี ซึ่งในครั้งนี้แม็กกินเข้าไปแบบไม่ลังเลและเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อยทำเหมือนเป็นไข่เป็ดไข่ไก่อะไรซะอย่างนั้นแถมพอกินเสร็จเขาก็ฟิตปึงปังและจัดหนักกับสาวๆที่ริมลำธารท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนของชายหวังดีที่โดนคุณยายนำน้ำมันมาราดพร้อมกับจุดไฟเผาเขาทั้งเป็นคุณยายจะโหดอะไรขนาดนี้ ในที่สุดแม็กก็ได้กลายเป็นพ่อพันธุ์ของพวกเธอเขาหลงลืมความเป็นมนุษย์และใช้ชีวิตแบบดิบเถื่อนเหมือนกับสัตว์ป่าคุณยายได้เดินเข้าไปหาแม็กพร้อมกับยื่นขวานให้เหมือนพยายามจะบอกว่านี่คือบททดสอบสุดท้ายสำหรับเขา พวกเธอนำทางให้แม็กเดินเข้าไปในป่าเพราะสามสาวได้ล่ามโซ่คนคนหนึ่งเอาไว้ซึ่งเธอก็ไม่ใช่ใครเป็นสเตซี่แฟนสาวของแม็กนั่นเองพอสเตซี่เห็นแม็กเธอก็ดีใจสุดขีดจึงขอให้เขาช่วยเหลือเธอด้วย แม็กค่อยๆเดินเข้าไปหาสเตซี่พร้อมกับพูดขึ้นว่าเขาไม่ใช่แม็กคนเดิมอีกต่อไป ท้ายที่สุดเขาก็นำขวานที่ถือมาจามเข้าไปที่ร่างของสเตซี่จนเธอนั้นสิ้นใจตายต่อหน้าเขาซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าแม็กได้ตัดสินใจแล้วที่จะอยู่กับสามสาวคนป่าและใช้ชีวิตอยู่กับพวกเธอตลอดไป และหนังเรื่อง แพลงก์ เฟส จับผู้มาสืบพันธุ์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้จริงๆครับ หนังก็สรุปได้ว่าชายหนุ่มโชคร้ายอย่างแม็กได้ถูกหญิงสาวชาวป่าจับตัวมาเป็นพ่อพันธุ์เพื่อจะทดแทนคนเก่าที่ตายไปแม้ว่าในช่วงแรกๆเขาพยายามคิดจะหนีแต่สุดท้ายเมื่อได้อยู่กับพวกเธอนานๆเขาก็เริ่มชาชินกับสิ่งยั่วยวนต่างๆรวมไปถึงความดิบเถื่อนของการเป็นมนุษย์หนังเรื่องนี้ค่อนข้างแปลกมีความโหดอยู่ในตัวแต่ก็มีข้อคิดดีๆให้เราเห็นครับว่าถ้าเรากลายเป็นคนไม่ดีและแตกต่างจากมนุษย์ทั่วๆไปตัวเรานั้นก็อาจจะต้องไปอยู่ที่อื่นเพราะไม่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้และถ้าคุณเพลิดเพลินไปกับหนังเรื่องนี้ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาหนังสนุกๆที่หารับชมได้ยากนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ